วันนี้ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์บริหารประเทศมาครบ1 ปีเต็มๆครับ วันนี้จึงไป รายงานสถานการณ์ของประเทศในรัฐสภา ก็ออกมาบงเวงวงเวงอย่างที่คาดหมายกันได้ครับแต่ว่ามีความมั่นใจอย่างยิ่งว่า ได้ปกครองฟิลิปปินส์มาด้วยนโยบายที่ชัดเจนปราบปรามยาเสพติดใครจะวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการทำวิสามัญฆาตกรรมจำนวนมโหฬารตายไปแล้วหลายพันคนดูเตอร์เต้ก็ไม่แคร์ และก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบได้แล้วครับ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ประกาศครับว่าตราบเท่าที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำประเทศฟิลิปปินส์จะไม่ไปเหยียบสหรัฐอเมริกาครับ บอกว่าสหรัฐอเมริกานี่ lousy lousy คำนี้ผมเคยถามผู้คนใน โซเชียลมีเดียว่าภาษาไทยน่าจะแปลว่าอะไรอย่างไร louse louse บอกว่าเป็นเห็บหมาครับ lousy บางคนแปลว่าเป็นเห็บหมาสหรัฐเป็นเห็บหมา แต่ว่าถ้าหากแปลตามความหมายจริงๆแล้วก็ lousy แปลว่าห่วย แปลว่าเห่ยแปลว่ายอดแย่ แปลว่าไม่ได้เรื่อง แปลว่าไม่เอาไหน ประเทศฟิลิปปินส์มีผู้นำที่เรียกสหรัฐอเมริกาว่า lousy นี่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับมีหนำซ้ำยังบอกด้วยครับว่า ข้าพเจ้าจะไม่ไปเหยียบแผ่นดินสหรัฐอเมริกาตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังเป็นผู้นำประเทศฟิลิปปินส์นี้เพราะว่า คนอเมริกันหรือรัฐบาลอเมริกันหรือนักการเมืองอเมริกันทำตัวไม่ถูกอย่าลืมนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยกหูโทรศัพท์ไปเองนะครับไปคุยกับดูเตอร์เต้แล้วก็ยังเชิญให้มาเยี่ยมทำเนียบขาว วันเดียวกันนั่นแหละที่โดนัลด์ทรัมป์ก็โทรศัพท์มาหานายกรัฐมนตรีสิงคโปร์และนายกรัฐมนตรีประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็เชิญไปทำเนียบขาวเหมือนกัน ของไทยเรานี่กำลังจัดวันครับวันก่อนทูตอเมริกันประจำไทยเกรนเดวิสบอกว่าทั้งสองฝ่ายกำลังจัดหาวันที่ลงตัวพอดีทางด้านทรัมป์และทางด้านนายกไทย แต่ว่าดูเตอร์เต้นี่บอกว่าไม่ต้องมารอผมเลย คุณลืมไปได้เลยเพราะว่าผมจะไม่ไปเยือนทำเนียบขาว เพราะว่าอเมริกา is a lousy country เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ก็ว่าดูเตอร์เต้ยั่วครับยั่วเพราะว่ามีสสอเมริกันจากรัฐแมสซาชูเซตส์ที่ชื่อเจมส์แมคโกเวน ไป พูดจาในคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ที่สหรัฐ บอกว่าเขาเนี่ยคือสสอเมริกันคนเนี่ยจะประท้วง ถ้าหากโดนัลด์ทรัมป์เชิญดูเตอร์เต้มาที่อเมริกา เขาจะเป็นคนนำการประท้วงเลยครับพอดูเตอร์เต้ได้ยินเช่นนั้นก็โกรธสิครับ เพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีสสของอเมริกาหลายคน และเรียกประชุมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาที่วอชิงตัน และหัวข้อของการสอบสวนของกรรมการชุดนี้ก็คือเรื่องที่ดูเตอร์เต้ ปราบจัดการกับผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดด้วยวิธีการสั่งยิงเลยเก็บเลยไม่ต้องสอบสวนอะไรถ้าเข้าข่ายสงสัยแล้วก็สามารถที่จะวิสามัญได้1 ปีที่ผ่านมาดูเตอร์เต้ประกาศนโยบายนี้ ตอนที่โอบามายังเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนั้นก็ ออกมาวิจารณ์ดูเตอร์เต้ดูเตอร์เต้ก็ซัดกลับไปแล้วครับแล้วก็บอกด้วยซ้ำไปว่าคุณเอาทหารอเมริกันกลับไปจากฟิลิปปินส์ซะ แล้วก็หันไปคบกับจีน ฟิลิปปินส์สามารถพลิกจุดยืนภายใต้ดูเตอร์เต้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนดูเตอร์เต้ ประธานาธิบดีอาคิโน ไม่ชอบจีนมีประเด็นปัญหาในทะเลจีนใต้กับจีน จับมือกับอเมริกา และพอไปศาลโลก ก็ปรากฏว่าศาลก็ตัดสินว่าฟิลิปปินส์ชนะ เพราะว่าจีนไม่สามารถจะอ้างสิทธิเหนือทะเลจีนใต้ในบรรดาหมู่เกาะทั้งหลายแหล่อย่างที่จีนอ้างในประวัติศาสตร์ได้ฉะนั้นก็กลายเป็นว่าฟิลิปปินส์ชนะคดีครับแทนที่ตอนที่ดูเตอร์เต้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีต่อจากอาคิโนนั้นจะใช้คำตัดสินของศาลโลกเพื่อจะมากดดันจีนว่าจะต้องยอมถอยไปจากหมู่เกาะหลายหมู่เกาะที่ทั้งฟิลิปปินส์และจีนต่างก็อ้างสิทธิ์ด้วยกันเนี่ยปรากฏว่าดูเตอร์เต้พลิกโฉมเลยครับหมั่นไส้อเมริกาไม่ชอบโอบามาที่มาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายปราบปรามยาเสพติดของเขา ฉะนั้นจึงพลิกนโยบาย ระหว่างอเมริกากับจีนนี่ดูเตอร์เต้ อย่าลืมนะครับฟิลิปปินส์คบหาอเมริกามาตลอดมีฐานทัพสหรัฐในฟิลิปปินส์มาตลอดแต่ว่าครั้งนี้ดูเตอร์เต้บอกฉันไม่สนถ้าอเมริกามาวิจารณ์นโยบายฉันเลิกคบกันไม่ต้องคบกัน แล้วบินไปที่ปักกิ่งจับมือกับจีนแล้วบอกว่าท่านเป็นเพื่อนแท้ของเราเพราะท่านไม่มาก้าวก่ายแทรกแซงนโยบายภายในของเราฉะนั้นเราจะคบหากับจีน หลังจากนั้นไม่นานดูเตอร์เต้ก็ไป รัสเซียครับ จับไม้จับมือกับประธานาธิบดีปูตินแล้วบอกด้วยว่ารัสเซียเป็นเพื่อนซี้ของเราเช่นเดียวกัน สัญญาณที่ส่งก็ชัดเจนนะครับว่าดูเตอร์เต้จะคบกับจีนและรัสเซียและไม่คบกับอเมริกา ก็แปลว่าจุดยืนของประเทศ หนึ่งในอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์นั้นกำลังจะขยับไปทางจีนมากกว่าอเมริกาแล้ว ล่าสุดนี่ดูเตอร์เต้ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าในกลุ่มที่เรียกร้องสิทธิมนุษยชนในอเมริกาหลายกลุ่ม ทั้งที่เป็นกรรมาธิการในรัฐสภา ทั้งที่เป็น NGO เนี่ยต่างก็ชี้นิ้วกล่าวหาว่าดูเตอร์เต้นั่นปราบปรามประชาชน โดยไม่พึ่งพากฎหมาย ขาดความเป็นนิติรัฐ ดูเตอร์เต้ก็ยั่วแค้น แล้วก็บอกครับว่านี่จะเป็นการที่แสดงจุดยืนของผม ผมไม่ชอบอเมริกา สสสว ถึงแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะพยายามที่จะผูกมิตรด้วยกับดูเตอร์เต้ แต่ดูเหมือนดูเตอร์เต้ก็ไม่สนใจแต่ประการใดครับ ดูเตอร์เต้ตอบอย่างนี้ เมื่อวานนี้เองครับ There will never be a time that I will go to America during my term or even thereafter. จะไม่มีช่วงไหนเวลาไหนเลยตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังเป็นประธานาธิบดี และหรือหลังจากนั้นด้วยที่จะไปเหยียบแผ่นดินอเมริกา นี่คือความแค้นเคืองที่ออกมาโดยวาทกรรมของผู้นำฟิลิปปินส์เชื่อไหมครับว่ายังไม่มีประเทศไหนในโลกเลยนะครับ ที่พูดอย่างนี้แม้กระทั่งตอนที่อเมริกาเป็นศัตรูอย่างร้ายกาจกับผู้นำบางประเทศ เช่นคิวบาฟิเดลคาสโตรกับอเมริกานั้นก็เป็นศัตรูกันมา 50 กว่าปี แต่ว่าคาสโตรไม่เคยพูด เพราะว่าคาสโตรเนี่ยต้องไปประชุมที่สหประชาชาตินิวยอร์กไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาแต่ในนามสหประชาชาติ ผมก็อยากจะรู้ครับว่าดูเตอร์เต้บอกไม่เหยียบอเมริกาเนี่ยถ้าถึงจะต้องประชุมสหประชาชาติที่นิวยอร์กเนี่ยดูเตอร์เต้จะไปไหม แล้วถ้าดูเตอร์เต้บินไปสหประชาชาติ ไปเหยียบนิวยอร์กเนี่ยจะถือว่าเหยียบแผ่นดินอเมริกา หรือว่าเหยียบสหประชาชาติกันแน่ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะต้องติดตามกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนดูเตอร์เต้ประกาศเช่นนี้ย่อมถือว่าเป็นจุดยืน แล้วถ้าหากดูเตอร์เต้ไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาจะด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งก็ตามแต่ จะต้องถูกตรวจสอบสอบถามแน่นอนว่าเอ๊ะท่านกลืนน้ำลายตัวเองหรืออย่างไร นักข่าวก็ถามนะครับว่า เอ๊ะที่สสอเมริกันแมคโกเวิร์นพูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าไม่ต้อนรับท่าน ถ้าท่านไปอเมริกาเนี่ยจะประท้วงท่านเนี่ยท่านว่าอย่างไร ดูเตอร์เต้สวนกลับมาทันทีเลยครับว่า What makes you guys think I'm going to America? อะไรทำให้พวกคุณคิดว่าฉันจะไปอเมริกา ฉันไม่ไปอเมริกา และนี่คือการแสดงความแค้นความโกรธจุดยืนดูเตอร์เต้ที่ไม่แคร์ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ดูเตอร์เต้พูดอย่างนี้ครับว่า I've seen America and it's lousy. <laughs> ไม่เคยได้ยินผู้นำคนไหนครับ ที่จะบอกอเมริกาว่า lousy lousy นี่ถ้าหากเป็นเพื่อนคุยกันนี่ก็ยังพอจะเข้าใจได้บอกเอ็งนี่ห่วย เอ็งนี่แย่ แต่ถ้าผู้นำฟิลิปปินส์ชี้นิ้วที่อเมริกาบอกประเทศนี้ห่วย ประเทศนี้แย่ ประเทศนี้เหมือนเห็บหมา Louse เป็นตัวเห็บนะครับ lousy แปลว่าเต็มไปด้วยเห็บ แต่ว่าจริงๆความหมายมันคือว่ามันห่วยอ่ะมันใช้ไม่ได้อ่ะผมไปเห็นอเมริกามาแล้วผมไม่ชอบมันห่วยนี่คือคำประกาศของดูเตอร์เต้ มันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับสภาอเมริกาที่จะสอบสวน ตัวเองว่าประเทศอเมริกานั้นมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน มากมายอย่างไรไปทำสงครามในตะวันออกกลางแล้วก็ไปฆ่าพลเรือนเนี่ย รัฐสภาอเมริกาสอบสวนบ้างไหม รัฐสภาอเมริกันรู้บ้างไหมว่าคนอเมริกันสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปทำประเทศอื่นอย่างไรแล้วจะมามีหน้าที่จะมาสอบสวนผมเรื่อง การปราบปรามผู้ต้องสงสัยเข้าข่าย ค้ายาเสพติดได้อย่างไรนี่คือดูเตอร์เต้นะครับบอกอเมริกาเองไปตรวจสอบตัวเองไปสอบสวนตัวเองสภาอเมริกันรัฐสภาคองเกรสตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบสิว่าประเทศคุณเองไปฆ่าคนพลเรือนที่ไร้เดียงสาทั้งหลายแหล่ตายในตะวันออกกลางเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ทำไมคุณไม่ไปตรวจทำไมคุณจะต้องมาตรวจผม มิฉะนั้นแล้วดูเตอร์เต้บอกนะครับ otherwise I will be forced to investigate you also. I'll start with your past sins <laughs> ก็บอกว่า ถ้าคุณไม่ตรวจสอบคุณเองเนี่ยดูเตอร์เต้บอกผมเนี่ยอาจจะถูกบังคับให้ต้องตรวจสอบคุณแล้วก็จะเริ่มจากบาปในอดีตที่ผ่านมาของคุณ นี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้วาทกรรมภาษาอันดุเดือดของดูเตอร์เต้ดังก้องไปทั่วโลกเมื่อวานนี้ครับ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตอนที่โทรศัพท์มาหาดูเตอร์เต้เนี่ยก็หวังว่า จะให้ดูเตอร์เต้ชอบตัวเองมากกว่าโอบามาเพราะว่าโอบามาถูกดูเตอร์เต้กล่าวหารุนแรงทรัมป์ก็พยายามทำอะไรก็ตามแต่ที่ไม่เหมือนกับ โอบามาก็เลยโทรศัพท์มานึกว่าจะ ใช้ภาษาดอกไม้เนี่ย สามารถเกลี้ยกล่อมให้ดูเตอร์เต้เป็นเพื่อนได้ที่ไหนได้ดูเตอร์เต้ไม่สนใจเลยครับยิ่งเจอกับสสของอเมริกาพูดถึงว่าสิ่งที่ดูเตอร์เต้ทำเป็นเรื่องน่าละอายต้องตรวจสอบแล้วถ้ามาอเมริกานี่จะไม่ยอมรับ ต้อนรับเป็นอันขาดปรากฏว่าทรัมป์ถูกด่าตอนที่ทรัมป์โทรศัพท์มาหาดูเตอร์เต้แล้วครับตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเอ๊ะคุณไปเชิญผู้นำฟิลิปปินส์มาได้อย่างไรในเมื่อเขาเนี่ยทำประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่าง ดุเดือดและรุนแรง แต่ทรัมป์ก็ไม่แคร์นะครับแต่จริงๆทรัมป์ก็อาจจะไม่ได้ทำ ต่อเรื่องว่าดูเตอร์เต้จะมาเยือนเมื่อไหร่อย่างไรอย่างเป็นจริงจังแค่ บอกกล่าวกับคนทั้งโลกว่าผมดีกว่าโอบามาตรงที่ผมยกหือพูดคุยกับดูเตอร์เต้ได้ โฆษกของดูเตอร์เต้บอกครับว่าทรัมป์เนี่ยได้บอกกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ว่าคุณทำงานเยี่ยม great job นี่ครับ ทรัมป์บอกกับดูเตอร์เต้ทางโทรศัพท์ว่า you are doing a great job คุณเนี่ยทำงานเยี่ยมสุดยอด มันก็คนละแนวคนละความคิดกับสสสวทีเดียวครับและนี่แหละทำให้เห็นว่า นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ทำลับหลังแล้วพอถูกจับได้ว่าชมดูเตอร์เต้กลายเป็นเรื่องร้อนทีเดียวครับ New York Times ตีพิมพ์นะครับว่าบทสนทนาระหว่างทรัมป์กับดูเตอร์เต้ตอนนั้นว่าอย่างไร ตอนหนึ่งเนี่ยทรัมป์ชมดูเตอร์เต้ด้วยประโยคที่ว่า unbelievable job on the drug problem บอกชมดูเตอร์เต้ว่าไอ้เรื่องปราบปรามยาเสพติดของคุณเนี่ยสุดยอด ทำได้อย่างเหลือเชื่อ ก็แปลว่าทรัมป์กระโดดเต็มตัวเลยครับชื่นชมดูเตอร์เต้และก็ทำให้เกิดประเด็นปัญหาว่าสสสวจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ชอบ ดูเตอร์เต้ โดยเฉพาะกล่าวหาดูเตอร์เต้ว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็มองว่าทรัมป์เล่นเกมการเมืองทรัมป์เป็นคนที่ลิ้นสองแฉกทรัมป์ไม่มีจิตวิญญาณของการปกป้องสิทธิมนุษยชนทรัมป์ทำให้เสียมาตรฐานของอเมริกา นี่คือสิ่งที่ นักการเมืองของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นสสสวกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ต่อต้านดูเตอร์เต้และ NGO ที่ไม่ชอบดูเตอร์เต้นั้นออกมากล่าวหา เมื่อผู้นำประเทศหนึ่ง บอกว่าอีกประเทศหนึ่ง lousy อีกประเทศหนึ่งห่วยเนี่ย มันต้องมีความหมายมากไปกว่าแค่อารมณ์โกรธนะครับ ผมเชื่อว่านี่เป็นการพลิกนโยบายต่างประเทศของฟิลิปปินส์อย่างรุนแรง อย่างยิ่ง แล้วถ้าดูเตอร์เต้บอกฉันจะไม่ไปอเมริกาตราบเท่าที่ยังเป็นประธานาธิบดีหรือหลังจากนั้นก็ตามเนี่ย ก็แปลว่ามีปัญหาแล้วแน่นอนครับ แล้วถ้าหากในช่วงนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีไทยและสิงคโปร์ที่ได้รับเชิญเนี่ยวางแผนจะไปเยี่ยมและดูเตอร์เต้ไม่มาเนี่ยก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าแล้วประเทศอื่น มอง ดูเตอร์เต้อย่างไร เป็นอาเซียนด้วยกันด้วยสิงคโปร์ไทยฟิลิปปินส์ได้รับเชิญผู้นำ3ประเทศนี้ได้รับเชิญ1ใน3บอกว่าไม่ไป ไม่มีทางเหยียบแผ่นดินนั้นอีก2ผู้นำไปก็คงจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ บางคนชื่นชมดูเตอร์เต้บอกว่าเก่งสะใจเด็ดขาดไม่กลัวแม้กระทั่งอเมริกา บางคนก็บอกว่านโยบายดูเตอร์เต้เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยบุคลิกลักษณะก็ไม่ต่างอะไรกับทรัมป์หรอก ก็คือพูดอะไรก็ คิดอะไรได้ก็พูดออกมาไม่สนใจว่าคนฟังจะรู้สึกอย่างไรไม่สนใจว่าจะไปกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร แต่ผมก็เชื่อครับว่าดูเตอร์เต้เนี่ย ไม่ใช่เป็นเพียงคนที่คิดอะไรแล้วก็โผงผางพูดออกมา ต้องมี ยุทธศาสตร์ ทางการทูตระหว่างประเทศพอสมควรครับ เขาต้องการที่จะให้อเมริกาเห็นว่าเขาเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสดงจุดยืนไม่ยอม เพื่อให้อเมริกาเห็นว่าต้องเคารพฟิลิปปินส์มากกว่านี้ จะวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของฟิลิปปินส์ต้องคิดหนักกว่านี้ไม่ใช่ว่า ชี้นิ้วมาแล้วก็ด่าว่าแล้วก็ไม่มาสอบถามทำให้ฟิลิปปินส์ถูกมองว่ายังเป็นประเทศเมืองขึ้นของสหรัฐหรืออย่างไร นี่คือ ข่าวที่ผมคิดว่าดูเตอร์เต้ครบ1 ปีที่มาบริหาร ในลักษณะที่แตกต่างไปจากผู้นำฟิลิปปินส์คนก่อนๆเนี่ย ก็ต้องเปรียบเทียบเหมือนกับทรัมป์นะครับในหลายๆด้าน นั่นก็คือนโยบายนี่ข้ามาคนเดียวข้าพูดคนเดียวข้าไม่จำเป็นจะต้องมีโฆษกมา โฆษกของทรัมป์ก็ลาออกไปแล้วนะครับ โฆษกของดูเตอร์เต้ก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวประธานาธิบดีพูดเองเสียมากกว่าเป็นโฆษกของตัวเอง แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ดูเตอร์เต้สามารถสื่อ กับประชาชนของตัวเองว่าฉันเป็นเช่นนี้ประชาชนชื่นชมฉันที่เลือกฉันมาทั้งที่ฉันก็ไม่ได้มี ประวัติหรือประสบการณ์ทางการเมืองมากมายอย่างที่นักการเมืองคนก่อนๆเป็น ชาวบ้านสะใจชาวบ้านชอบผู้นำอย่างนี้เพราะว่าใจถึง พึ่งได้ แต่แน่นอนครับนโยบายหลายๆเรื่องของดูเตอร์เต้นั้นก็สร้างความปวดหัวสร้างความสับสนอลหม่านให้กับประชาชนคนฟิลิปปินส์ไม่น้อยทีเดียวครับท้ายที่สุดมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานแหละครับ สไตล์วิธีการพูดบุคลิกนั่นก็เป็นอย่างหนึ่งละแต่ท้ายที่สุดก็ต้องพิสูจน์แล้วครับว่าดูเตอร์เต้จะสามารถทำผลงานให้กับประชาชนชื่นชอบได้หรือไม่เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยุคก่อนหน้านี้คือยุคของประธานาธิบดีอาคิโนเนี่ยเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะกระเตื้องฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับอัตราโตก็โตกว่า 5% 6% 7% ก็มี ชาวบ้านก็รู้สึกว่ามันเริ่มจะดีขึ้นฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นคนป่วยของเอเชียอีกต่อไป ดูเตเต้รับช่วงมาก็ยังมีแรงส่งพอสมควรครับ แต่ว่าเรื่องใหญ่สำหรับดูเตเต้นั้นคือภาคใต้ของฟิลิปปินส์ซึ่งร้ายแรงกว่าสมัยที่อาคิโนเป็นประธานาธิบดี มาราวีเมืองที่กลุ่ม ติดอาวุธ ที่ สนับสนุนโดยไอซิสก็ยังสู้รบกันอยู่ครับ ตายไปแล้วหลายร้อยคน และก็ยังยึดเมืองนี้อยู่ ยึดโรงพยาบาลยึดโบสถ์และก็ยึด ที่ทำการของรัฐบาลหลายจุด ยังสู้รบกันอยู่นะครับนี่ผ่านมาหลายเดือนแล้วครับ และก็ยังใช้กฎอัยการศึกอยู่ ฉะนั้นนี่คือปัญหาใหญ่สำหรับดูเตอร์เต้ที่ประกาศว่าจะใช้กฎอัยการศึกไปเรื่อยๆทั้งจังหวัดเลยครับมินดาเนาทางใต้ มาราวีเนี่ยเป็นส่วนเดียวเท่านั้นเองของ มินดาเนา ปัญหาเรื่องการก่อการร้าย เรื่องของกลุ่มขบฏเรื่องของกลุ่มแยกดินแดนทางใต้ยังไม่จบสิ้นฉะนั้นอยู่ที่ว่าดูเตอร์เต้จะสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ วันก่อนใครที่ติดตามข่าวจะเห็นดูเตอร์เต้แต่งชุดทหารไปเลยนะครับลุยไปทางใต้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารที่ต่อสู้กับกลุ่ม ไอซิส ที่พยายามที่จะแสดงอภินิหาร ว่าสามารถยึดได้ทั้งเมืองเลย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เกิดเท่าไหร่โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉะนั้นดูเตอร์เต้จึงเจอแรงท้าทายมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เศรษฐกิจพอไหว แต่ว่าพอลงไปทางใต้แล้วก็ปัญหาใหญ่คือความไม่สงบ คือความปั่นป่วนความวุ่นวายความรุนแรงที่ประชาชนยังไม่สามารถที่จะ ให้ความอุ่นใจกับประชาชนได้ว่า สไตล์ดุเดือดรุนแรง ของ ดูเตอร์เต้นั้นจะเอาอยู่ไหมสำหรับความรุนแรงทางภาคใต้ นี่ก็จับมือกับอินโดนีเซียและมาเลเซียในการลาดตระเวน ทะเลแถวนั้นครับเพื่อที่จะป้องกัน กลุ่มที่สนับสนุนโดยไอซิสเนี่ยก่อเหตุร้าย นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากผู้นำฟิลิปปินส์ที่สร้างกระแส สร้างความฮือฮา ไม่แพ้โดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์ยังเอาดูเตอร์เต้ไม่อยู่เลยนะครับ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เจอปัญหาภายในเจอปัญหาเรื่องถูกสอบสวนรัสเซียและล่าสุดนี่ มีทวีตใหม่ครับ เหลือเชื่อจริงๆโดนัลด์ทรัมป์บอกว่า รัฐมนตรียุติธรรมของตัวเองเนี่ยเจฟ เซสชั่นส์เนี่ย กำลังถูกปิดล้อม เขาไม่ชอบแล้วล่ะเขาไม่ชอบรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าถ้าผมรู้นะว่า รัฐมนตรียุติธรรมคนเนี้ยพอมาเป็นตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยพอเจอเรื่องที่จะมีการตั้งกรรมการชุดพิเศษ สอบสวน คนใกล้ชิดผมเกี่ยวกับเรื่องความโยงใยกับรัสเซียแล้วรัฐมนตรียุติธรรมคนนี้เอาตัวออกห่างบอกว่าผมไม่เกี่ยวมันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนฉะนั้นจะให้รัฐมนตรีช่วยเป็นคนทำเนี่ยทรัมป์บอกถ้าผมรู้อย่างนี้ผมไม่ตั้งคุณแล้ว คุณไม่ช่วยผมเลยหรือยังไง แล้ววันนี้ก็ทวีตอีกครับว่า รัฐมนตรียุติธรรมของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ในภาวะที่ง่อนแง่นย่ำแย่ มีไหมครับ ที่ประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐมนตรีของตัวเองคนนี้ใช้ไม่ได้คนนี้ผมเสียใจมากที่ตั้งเขาขึ้นมาไม่มีครับทรัมป์เท่านั้นแหละที่เป็นเช่นนี้และในเอเชียก็มีดูเตอร์เต้เท่านั้นแหละที่สามารถชี้นิ้วไปที่ประเทศที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีว่าประเทศคุณมัน lousy มันห่วย มันแย่ มันใช้ไม่ได้ ก็ต้องชื่นชมดูเตอร์เต้ครับที่กล้ายืนหยัดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็จะมีมหาเดชเท่านั้นอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่กล้าทะเลาะกับอเมริกาโดยเฉพาะช่วงต้มยำกุ้งของเราและมาเลเซีย โดยเฉพาะภายใต้มหาเดชไม่ยอมอยู่ภายใต้ IMF แล้วก็ชี้นิ้วไปว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลัง IMF เขาไม่ชอบอเมริกาเขาไม่ยอมให้อเมริกามาบงการนโยบายเศรษฐกิจในขณะนั้นได้ มหาเดช มาก่อนแต่วันนี้ดูเตอร์เต้ดุเดือดกว่ามหาเดชมากมายหลายเท่าทีเดียวครับ ทั้งแรงนักเลง และ ท้าตีท้าต่อยได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พรุ่งนี้เช้า วิเคราะห์ครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีสิทธิ์หรือที่จะอภัยโทษตัวเองนิรโทษกรรมให้กับตัวเองจะวิเคราะห์โดยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคุณกันตธีสุภมงคลติดตามเรื่องนี้อยู่ที่อเมริกามานานเช็คดูซิกฎหมายอนุญาตไหมรัฐธรรมนูญสหรัฐยอมไหม ต้องวิเคราะห์กันให้รอบด้าน เพราะก็ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐเหมือนกันครับที่ประธานาธิบดีบอกว่ากำลังคิดว่าตัวเอง มีสิทธิ์จะนิรโทษกรรมตัวเองหรือเปล่า ศรีธนญชัยชัดๆครับ พรุ่งนี้เช้า 8:30 น.กลับมาติดตามกันนะครับคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ นอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ